นี่คือ CD03 ROSEFINCH หุ่นจตุรเทพจากค่าย cangdao มันจะดีขนาดไหนนั้นไปชมรีวิวกันเลย
TOY TSU.
ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับพบกับผมนะครับเต๋าจาก TOY TSU นะครับวันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับตัวนี้คือ CD03 ROSEFINCH นะครับตัวนี้เป็นงานโมจีนนะครับจากค่าย cangdao นั่นเองนะครับค่ายคนดีคนเดิมของเรานั่นเองแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส 03 นะครับ artwork หน้ากล่องก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับกล่องมีขนาดใหญ่มากนะกล่องมันสูงๆอ่ะนะครับแต่ว่ากล่องมันบางไปเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับป้าย พอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็น2ชั้นนะครับชั้นแรกเป็นชั้นของพวก part เสริมนะแล้วก็ชั้นที่2เนี่ยเป็นชั้นของตัวหุ่นนะครับของในกล่องก็จะมีมาประมาณนี้เลยนะครับให้ของแถมมาเยอะนะครับแน่นกล่องเลยมีทั้งอาวุธทั้งปีกทั้งฐานทั้ง part effect นะครับให้มาเยอะมากๆส่วนอันนี้เป็นคู่มือนะครับเขาให้คู่มือมาด้วยนะครับคู่มือก็จะมีแค่แผ่นเดียวนะครับหน้าหลังอย่างนี้นะครับมาประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวหุ่นกันเลยแล้วกันนะครับป้าย นี่ครับนี่อันนี้เป็นตอนที่ผมประกอบ part effect ต่างๆนะ part เสริมปีกต่างๆอาวุธต่างๆเข้ากับตัวหุ่นแล้วนะครับออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรอลังการสวยงามมากๆนะครับสมกับเป็นหงแดงเลยนะครับแต่ว่าจากการที่ผมประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันเนี่ยก็มีข้อเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูทีละจุดนะว่ามีข้อเสียอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเราไปดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวหุ่นกันนะครับอันนี้ผมถอดพวกอุปกรณ์แพ็คหลังออกหมดแล้วจะได้รีวิวง่ายๆก่อนอื่นนะครับตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนหรือว่าทรวดทรงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงเลยการที่ออกแบบหุ่นเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมว่ามันก็ดูเท่นะมันดูผอมเพรียวเรียวบางแล้วก็มีส้วมีทรงอ่ะนะครับดูเท่มากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาอิงมาจากเทพของจีนเขาก็คือเทพหงแดงนั่นเองเพราะฉะนั้นการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าออกสีแดงๆหน่อยแล้วก็ตัวหุ่นก็จะมีความพลิ้วๆหน่อย detail ต่างๆนะครับ detail ต่างๆตามตัวหุ่นเนี่ยก็ถือว่าทำมาดีใช้ได้นะครับดีใช้ได้นะครับไม่ถึงกับดีมากแบบว่าว้าวอะไรนะครับก็ทำมาดีการลงสีเนี่ยบางส่วนเนี่ยบางที่เนี่ยมันยังลงสีไม่ค่อยคมเท่าไหร่อย่างตรงนี้นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยนะการลงสีของเขาเนี่ยนะครับมันยังไงดีอะผมพูดไม่ถูกอะมันดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับตรงนี้แล้วก็ความเนียนของงานเนี่ยความเนียบเนี่ยก็ยังไม่เนียบมากเท่าไหร่ยังไม่เนียบเท่าพวกโมโชนะครับอันนั้นเนียบจริงนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำดีแล้วนะครับรายละเอียดถือว่าให้ผ่านเลยนะครับรายละเอียดให้ผ่านเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วรายละเอียดเขาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ส่วนหัวเลยนะครับส่วนหัวส่วนไหล่หรือเกาะ กระโปรงนะครับขาเขออะไรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะขาเนี่ยขาในรายละเอียดเยอะมากนะดูดินะครับ ที่ผมชอบคือตรงนี้นะครับนี่เขาทำมาเป็นแบบว่าเหมือนแบบ เป็นเหมือนพวงกุญแจ <laughs> พูดไม่ถูกนะมันห้อยๆอยู่เงี้ยนะครับดูเท่ดีนะแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยนะครับเขาเตรียมทำเป็นส้นสูงมานะครับนี่ ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นเท้าก็จะเป็นส้นสูงนะครับดูเท่มากนะครับดูสวยมากสัดส่วนของตัวหุ่นนะครับมันดูดีมากๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่หุ่นดีนะครับเป็นหุ่นที่แบบว่าทรวดทรงดีเลยนะครับตามเอวตามขาต้นขาอะไรต่างๆเนี่ยครับถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับ สวยมาก แล้วในเรื่องของสีสันตัวนี้นะครับผมว่าคู่สีเนี่ยคู่สีสวยนะมีทั้งขาวนะครับมีทั้งแดงมีทั้งทองนะครับคู่สีสวยนะครับแต่ว่าการลงสีของเขานะครับอาจจะไม่สวยมากนะครับสีที่เขาใช้เนี่ยอาจจะเป็นสีที่ยังไม่สวยเท่าไหร่พอไปได้นะผมว่าสีเนี่ยเขาก็ตั้งโชว์สวยๆได้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่สวยขนาดแบบว่าว้าวมากเท่าไหร่นะครับเรื่องของสีสันนะลูกเล่นตามตัวหุ่นนะครับตัวหุ่นเนี่ยที่หัวเนี่ยสามารถเปิดไฟได้นะครับนี่เขาให้ที่เปิดไฟมานะครับแล้วก็จี้ที่หัวอย่างนี้ อ่ะนี่นะ ตรงนี้เนี่ยไฟเป็นสีฟ้านะครับบอกเลยว่าไฟสวยมากนะครับไฟสีฟ้าเนี่ยเลือกสีไฟได้เหมาะกับตัวหุ่นมากๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟสตูดูนะครับจะได้เห็นความสว่างของไฟนะอ่ะมาลองเปิดไฟดู นี่เป็นไง ไฟตัวนี้ถือว่าสว่างนะครับสว่างกว่าตัวที่ผ่านๆมานะครับตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยไฟมันจะไม่สว่างเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวนี้ถือว่าทำไฟมาสว่างมากๆนะครับนี่ แล้วก็ส่วนสูงของตัวหุ่นนะครับตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยสูงประมาณ25 เซนครึ่งได้นะครับไม่ได้สูงมากนะครับตัวค่อนข้างจะไม่สูงเท่ากับตัวที่ผ่านๆมานะครับแต่ว่าก็ไม่เล็กอะนะครับ25 เซนครึ่งก็ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะครับน้ำหนักของตัวหุ่นนะครับอยู่ที่512 กรัมนะอันนี้ชั่งตัวหุ่นรวมกับปีกไปเลยนะครับนี่512 กรัมนะ น้ำหนักกำลังพอดีมือเลยนะครับครึ่งกิโลได้นะครับน้ำหนักกำลังดีเลยแล้วก็พวกข้อต่อตามตัวหุ่นนะครับมันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับข้อต่อนะครับนี่ข้อต่อพวกข้อต่อขาข้อต่อแขนนะครับนี่พวกนี้ข้อต่อหัวไหล่พวกนี้นะครับเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับนี่แล้วก็ตรงเท้านี่ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะเนี่ยตรงส้นสูงตรงส้นสูงเนี่ยเป็นเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะเรื่องข้อต่อ โดยรวมแล้วรายละเอียดตัวนี้ก็ถือว่าทำดีใช้ได้เลยนะครับเป็นหุ่นที่ตั้งโชว์ได้สวยๆอ่ะนะครับผมว่าเขาออกแบบมาสวยนะครับออกแบบมาสวยใช้ได้เลยตั้งโชว์เนี่ยอย่างงามนะครับแล้วถ้าเกิดยิ่งแบบว่าตั้งโชว์ครบทุกตัวเนี่ยนะครับของทุกตัวที่เขาออกมาเนี่ยผมว่าน่าจะอลังการมากๆเลยนะครับรายละเอียดตัวหุ่นก็มีประมาณนี้นะครับนี่ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของจุดขยับกันนะมาเริ่มจากหัวกันก่อนเลยนะครับหัวก็เงยขึ้นได้นี่เงยขึ้นได้อย่างนี้นะครับนี่ก้มลงได้อย่างนี้นะนี่โอ้ยก้มลงได้เยอะนะ บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้บิดซ้ายบิดขวานะครับอิงซ้ายอิงขวาได้นะต่อมามาดูหัวไหล่นะครับหัวไหล่ก็ยกได้อย่างนี้นะครับนี่ยกได้อย่างนี้ ดันมาด้านหน้าได้อย่างนี้นะครับดันไปด้านหลัง ได้ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามายกแขนนะยกได้เยอะไหมนะครับ1 2 3 อ่ะประมาณนี้นะติดแล้วนะครับแขนยกได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันติดในส่วนของเกาะไหล่นะครับข้อพับล่ะข้อพับ นี่ ข้อพับพับได้ประมาณนี้ต้นแขนนี่หมุนได้นะต้นแขนหมุนได้นะ ข้อมือหมุนได้นะครับนี่ข้อมือหมุนได้ยกได้อะไรอย่างนี้นะครับนี่ดูในส่วนของลำตัวนะลำตัวเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ท่อนนะท่อนบนนะเนี่ยท่อนตรงหน้าอกเนี่ยนะครับสามารถเอ็นมาหน้าได้นะ นี่เอ็นมาหน้าได้อย่างนี้เอ็นไปด้านหลังได้อย่างนี้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะนี่ซ้ายเอียงขวาได้นะครับเอวส่วนล่างนะเอวส่วนล่างนี่ก็งอมาด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับ งอไปด้านหลังได้ประมาณนี้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะเอวข้างล่างเนี่ยนะครับนี่เอียงซ้ายเอียงขวาได้เหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของกระโปรงนะกระโปรงด้านหน้านะครับ เปิดได้นะเปิดได้ประมาณนี้ กระโปรงด้านหน้าเปิดได้ประมาณนี้นะครับนี่ยกมาอย่างนี้เลยด้านข้างนะด้านข้างก็ยกได้อย่างนี้นะครับนี่กระโปรงด้านข้างยกได้อย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ข้างหน้านี่ก็ขยับได้เหมือนกันนะตรงนี้เห็นไหมเปิดได้กางได้ด้านหลังเนี่ยไม่มีกระโปรงนะครับต่อมามาดูในส่วนของขานะยกมาด้านหน้าชึบ อ่ะนี่ได้ประมาณนี้นะครับมันติดในส่วนของเกราะแล้วข้อพับ พับลงมา ชึบ อ่ะนี่ข้อพับพับได้ประมาณนี้ถือว่าเยอะอยู่นะต้นขานี่หมุนได้นะนี่ต้นขาหมุนได้นิดหน่อยนะข้อเท้านี่ก็งอได้นะนี่งอได้นะครับยกเข้าไปข้างหน้าได้อย่างนี้นะ บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับนี่บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับนี่แต่ต้องระวังนะครับมันอาจจะมีบางส่วนที่หักได้นะตรงนี้ระวังด้วยนะครับ จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นดีมากนะครับแต่ว่าก็ขยับจัดท่าทางได้หลายท่าทางแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดีถึงขนาดแบบว่าออก action ได้มากมายนะครับก็สามารถจัดท่าสวยๆได้นะครับเนี่ยสำหรับจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของ part เสริมกันบ้างนะครับเริ่มจากชิ้นแรกนะครับนี่ชิ้นนี้คือปีกนะครับปีกใหญ่มากๆปีกเนี่ยนะครับเขามีมาให้ทั้งหมด4ปีกด้วยกันนะครับนี่เป็น4ปีกนะก็แต่ละปีกเนี่ยมันก็ขยับได้นะนี่ก็งอได้ขยับได้นะครับนี่งอขึ้นลงได้อะไรอย่างนี้นะครับได้ทุกปีกเลยนะครับปีกนี้ก็เหมือนกันนะนี่งอได้นะครับงอได้ ขึ้นลงได้นะครับขยับได้อะไรประมาณนี้ได้เลยตรงนี้ก็กางได้เหมือนกันนะตรงปีกเนี่ยปีกใหญ่เนี่ยกางได้นะนี่ครับนี่กางได้นะครับ แต่ว่า ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้มันหลุดง่ายมากนะครับเนี่ย มันเป็นข้อต่อเนี่ยนะครับมันเป็นพลาสติกนะครับ แล้วผมกลัวหักมากๆนะครับเวลาที่จะยัดมันเข้าไปตรงนี้นะครับมันหลุดง่ายมากนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับเนี่ยตรงนี้หลุดง่ายมากนะครับใครที่เล่นก็ระวังด้วยนะครับข้อต่อเป็นพลาสติกด้วยนะครับเสียวหักมากๆนะครับตรงนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยข้างนี้ก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของหางตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ขยับได้ทุกข้อนะตรงนี้ทำดีนะครับนี่ได้ทุกข้อเลยนะครับนี่จะจัดท่าไหนก็แล้วแต่เราเลยแล้วก็ตัวปีกเนี่ยมันเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่หนักมากนะครับแล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยสามารถแบกได้สบายๆนะครับในส่วนของปีกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นวงแหวนนะครับที่เอาไว้ใส่ใน ข้างหลังของตัวหุ่นวงแหวนเนี่ยนะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธได้นะครับนั่นก็คือเปลี่ยนเป็นธนูได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะนี่ก็ดึงนี้ออกมานี่ดึงมาอย่างนี้ อ่ะนี่นะครับดึงมาอย่างนี้ กางไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ ดึงที่จับออกมา แล้วก็เขาให้ part effect อันนี้มานะครับแล้วก็ใส่ไปกับตัววงแหวนนี่เลยนะอ่ะ นี่นะครับนี่ก็จะกลายเป็นธนูแล้วนะครับตรงนี้ทำดีมากนะครับสวยมากๆเลย มี part effect มาให้ด้วยนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับอ่ะนี่นะครับนี่ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมว่ามันก็สวยดีนะครับเป็นธนูที่เท่มากๆเลยนะครับธนูไฟนะครับเท่มากส่วนอันนี้เป็นอาวุธนะครับนี่อาวุธเนี่ยเป็นเคียวนะครับนี่เป็นเคียวนะครับอันใหญ่มากเลยนะครับนี่เคียวก็สามารถงอได้นะนี่งอได้กางได้นะครับนี่งอได้กางได้พับได้อย่างนี้เลย เคียวค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็ตัวด้ามเนี่ยเป็นเหล็กนะครับแต่ว่าไอตัวอาวุธเนี่ยตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นตัวหุ่นก็ยังพอถือได้นะแต่ถามว่าหนักไหมก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็อาวุธสวยดีนะครับลงสีเดียวกับตัวหุ่นเลยนะครับแล้วก็การออกแบบลวดลายเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น part ของผมนะครับเอาไว้ใส่ด้านหลังตัวหุ่นนะครับนี่ใส่ไปตรงหัวตรงเนี้ย เนี่ยใส่ไปตรงหัวตรงนี้นะครับ ใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันหลุดง่ายไปหน่อยนะครับตรงผมเอฟเฟกเนี่ยนะครับมันหลุดง่ายเล่นก็ระวังกันด้วยเขามีหัวมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับหัวหนึ่งนะครับหัวเนี้ยก็เปิดไฟได้เหมือนกันนะนี่นะครับนี่เปิดไฟได้เหมือนกันนะครับหัวนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนหัวอีกหัวหนึ่งนะหัวนี้เนี่ยมันจะเปิดปากนะครับส่วนหัวนี้เนี่ยมันจะปิดปากไว้นะครับอันนี้เหมือนเป็นว่าเป็นโหมดต่อสู้นะส่วนนี้เป็นโหมดปกตินะครับนี่เปิดปากนะก็สวยดีนะผมว่าสวยเลยแหละมีพัดมาให้หนึ่งอันนะครับนี่พัดนะครับนี่พัดก็สวยดีนะครับลงสีขาวมานะครับ มีมือมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับนี่มือก็มีมาไม่เท่าไหร่นะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับมือ เขามีฐานมาให้ด้วยนะครับนี่ฐานก็เป็นรูปนี่หงแดงเลยนะครับฐานใหญ่มากนะครับดูมือผมดินะฐานดีมากนะครับแล้วก็มีไฟด้วยนะครับนี่เปิดไฟแล้วก็โอ้ยไฟสว่างใช้ได้เลยนะครับเป็นไฟสีแดงนะครับสวยมากนะครับตัวฐานก็หนักเลยนะครับนี่แล้วก็ไม้ค้ำเนี่ยเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงมากๆนี่ไฟสีแดงโอ้สวยดีจังนะครับไฟ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ในตัวของ CD03 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าน่าเก็บสะสมมากๆเป็นหุ่นที่ดูอลังการมากๆใครเก็บสายCD รหัส CD อยู่เนี่ยนะครับก็ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าเป็น1ใน4จตุรเทพด้วยนะครับก็เก็บไปในคอลเลคชันได้เลยนะครับตัวนี้ราคา 4,000 กว่าบาทเกือบๆ 5,000 ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆตัวนี้เขาก็ทำสวยเลยนะครับออกแบบได้อลังการมากๆนะครับถึงจะ มีข้อเสียบ้างนะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยความสวยงามที่สวยงามอลังการจริงๆนะครับตัวนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับบอกเลยว่างามมากๆนะครับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ